สวัสดีสมาชิก <coughs> เอฟ ซี ทุกท่าน วันหวยรัฐบาลออกพี่น้อง <coughs> คลิปนี้เอฟสิพามาเบิ่งแนวทาง หวยหุ้นจีนเช้า วันที่สิบ หกสิงหาคมพี่น้อง ผล หวยจีนเช้าเมื่อวาน ที่แอดลงคลิปไว้ แอดลงคลิปไป ก็แตกพี่น้อง แตกสองตัว ตรงๆผล หุ้นจีนเช้าวันที่สิบ ห้า ผลออกศูนย์หกสี่ ข้างล่างสองห้า ล่างสองห้า ก็แตกสองห้าตรงๆพี่น้อง แตกสองห้า สายวิ่งสายรูด อืมก็มาตัวเด่น มาตัวเด่นตัวเน้นพี่น้องมาสอง อืมก็แตกก็เข้าพี่น้องสำหรับหุ้นจีน อ่า คลิปนี้ แอดสิพามาเบิ่งแนวทาง อ่าหวยหุ้นจีนเสาร์วันที่ สิบห้าสิงหาคมพี่น้อง ถ้าถูกอกถูกใจถ้าชอบก็ กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง อืมถ้าชอบเฮาก็ จังตามถ้าบ่ชอบเฮาก็ผ่านเฮาก็ เบิ่งไว้เป็นแนวทาง อืมแอดก็ลงให้ อ่าไว้เป็นแนวทางลงให้ไว้เป็นทางเลือก อืมถ้าสนอกสนใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เฮาก็จะมาเบิ่งกันเลย อ่าแนวทาง หวยจีนเช้าหวยหุ้นจีนเช้าวันที่สิบ หกสิงหาคมพี่น้อง อ่าหามาเบิ่งวันที่สิบ สิบหกสิงหาคม จีนเช้าวันที่สิบหก สิบหกสิงหาคม อืมอันนี้ก็คือแนวทาง อ่าหวยหุ้นจีนเช้าวันที่ สิบหกสิงหาคมพี่น้อง ชุดเจาะสองตัวบนล่าง ชุดเจาะสองตัวบนล่าง อ่าก็จะมีสองศูนย์ มีสองหนึ่ง สองสี่ อ่าสองหก อืมสองหก ก็กันสองหาไว้พี่น้องเพราะว่า สองหาออกไปแล้วเมื่อวานอ่าแอดก็เลยกันไว้ ถ้าเกิดว่าชอบ ตัวเด่นสองบ่ชอบตัวเด่นสองก็เอาตัวร่องมาจับพี่น้องตัวร่องมาจับก็คือสาม อ่าสามมาจับก็จะได้ อ่าสามศูนย์ อ่าสามหนึ่ง สาม สามสี่สามห้า สามห้า อืม อ่าแอดก็เลยกันไปให้สองสามสามสองพี่น้องอ่า ปกติ ตัวเด่นแอดจะบ่บ่ค่อยจับคู่กันนี่นะก็เลยจับกันไปให้สองสามสามสองอ่าเป็นตัวกันคือตัวเด่นพี่น้อง อ่าอันนี้ก็คือแนวทาง หวยหุ้นจีนเช้าพี่น้อง ถ้าชอบก็จังตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน อ่าก็สุกๆมันๆทุกคนครับ